Custom ยีนอยากจะเลือกสีด้าย วันนี้ผมยกตัวอย่างมาให้ 2 สีนะครับ มีสี standard เป็นสีทองแดงนะครับ สีทองแดงคือสีส้มแบบนี้ แต่ตัวนี้เป็นสีเทานะครับ เป็นกูปียีน 26 ออนซ์เหมือนกัน ตัวนี้เป็นสีแบบทองแดงนะครับ สีสว่าง อันนี้เป็นสีเทานะครับ ถ้าพี่เลือกสีด้ายกับผ้าเดียวกัน ถ้าพี่เลือกสีด้ายโทนทึบ ไม่ว่าจะเป็นสีเทาสีดำนะครับ มันทำให้ตัวเนื้อผ้าดูสีเข้มขึ้นนะครับ แต่ถ้าพี่ไปเลือกสีสว่าง สีเหลือง สีทองแดง สีส้ม มันทำให้ผ้าดูสว่างขึ้นมา มิติมันจะต่างกันเลยนะครับ อยู่ที่พี่ชอบ แต่วันนี้ผมจะมารีวิวกับงาน custom 26 ออนซ์ตัวนี้นะครับ เป็นกรูปียีน 26 ออนซ์พยัคฆ์ด้ายเทานะครับ ก็จะมาบอกจุดที่แบบว่ากรูปีทำได้ดีด้วย <laughs> ว่ากรูปีสามารถทำตัดเย็บได้ 26 ออนซ์นี่ถือว่าเย็บยากนะ เป็น super heavyweight denim แล้วนะครับกรูปียีน 26 ออนซ์ตัวนี้นะครับ จบไปที่ 2,450 บาท เป็นด้ายสีเทานะครับนี่สิ่งที่สามารถ custom ได้เลยนะครับ 1 ป้ายหนังนะครับ พี่อยากจะได้ป้ายหนังลายไหนของแบรนด์กรูปีสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็น 1 ป้าย 2 ป้ายนะครับ เพิ่มป้ายเพิ่ม 100 บาทนะครับหัวเข็มขัดหลังนะครับ จะเป็นหัวเข็มขัดหลังคู่ก็ได้นะครับ อยากจะได้เป็นหูเดียวก็ได้ หรืออยากจะได้เป็นหูไขว้มาก็ได้นะครับ สามารถเลือกได้นะครับ สีด้ายก็สามารถเลือกได้นะสีเหลือง สีทองแดง สีส้ม สีเทา สีดำสามารถเลือกได้นะ กระเป๋าหลังนี่ อาร์คนอกอาร์คซ่อนเลือกได้หมดนะครับ ทรงกระเป๋าไม่ว่าจะเป็นทรงโอ่งทรงตรง ทรงเขาเรียกว่าทรงโค้งๆก็สามารถเลือกได้ ถ้ามีทรงกระเป๋าในใจนะครับ สามารถส่งมาให้ทำได้ แบบมีฝาปิดก็สามารถทำได้นะครับ ผ้านะครับ ที่ร้านตอนนี้ก็มีงาน custom ก็มีเริ่มต้นจาก 18 ออนซ์เป็น hard ยีนก็ 18 ออนซ์ 890 ขึ้นมาก็เป็น 22 ออนซ์ 1,550 นะครับ 19 ออนซ์กูปี 1,250 มีตัวไหนอีก 26 ออนซ์กูปี 2,450 นะครับ ผ้าก็สามารถเลือกกันได้นะครับ นี่นะครับ งานตัดเย็บเนี่ยริมแดงนะครับ ปลายขาลูกโซ่ ส่วนมากนะครับ งานตัดเย็บที่จะทำยากก็คือแบบว่าพวกที่มันแบบว่าซ้อนกันแบบนี้นะซ้อนกันแบบนี้นะครับ อย่างตัวเนี้ย จุดที่มันยากที่สุดของปลายขาเลยก็คือตรงนี้นะครับ ตรงที่มันซ้อนกันนะครับ นี่กูปีก็ทำได้ดีนี่ข้ามมานะครับ มีจุดที่กูปีก็ทำได้ดีจุดหนึ่งก็คือนี่งานเข้าขอบนี่เห็นไหมมีการร้อยผูกเข็มขัดไปที่ขอบเอวด้วยนะครับ งานเข้าขอบนี่กูปีก็ทำได้ดีนะครับ ไม่มีโดดเลยนะครับ สวยๆนะครับ ท่านใดอยากจะ custom นะ ก็สามารถมากันทางโฮมยีนได้นะครับ มาทางหน้าร้านสั่งตัดไปแล้ว ถ้าเกิดใส่ไม่พอดีถ้ามาวัดตัวทางหน้าร้านนะ ผมยินดีตัดตัวใหม่ให้เลยนะครับ เป๊กหมุดนะครับ ทองเหลืองลมดำกระเป๋าเล็กกระเป๋าใส่เหรียญเนี่ย พี่สามารถเลือกได้นะ ว่าจะให้พับเก็บริมไว้ด้านในหรือจะโชว์ริมไว้ด้านนอกนะครับ ตัวเป้าตรงกระดุมนี่ก็สามารถเลือกได้เหมือนกัน ไม่เพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอยากได้เป็นกระดุมหรืออยากได้เป็นตัวซิปก็สามารถเลือกได้ซิป YKK อย่างดีถ้าเป็นซิปนะครับ ไปกันต่อด้านในเอ้ยตัวป้ายหนังพี่อยากได้เป็นเหมือนแบบว่า unbrand เลยนะครับ เป็นป้ายหนังเพียวๆก็สามารถเลือกได้ไม่ติดแท็บอะไรพวกนี้ก็สามารถสั่งได้นะแท็บหลังกระเป๋าหลังนะครับ ผ้ากระเป๋าด้านในนะครับ นี่อยากจะได้เป็นสกรีน standard หรือไม่สกรีนก็สามารถแจ้งกันได้นะครับ ไปดูงานตัดเย็บพวกงานโพงนะพี่นี่กูปีนะครับ งานโพงสาบลังดุมนะครับถักลังดุมนี่ สวยๆนะครับ งานโพ้งขอบเอวนะครับ งานโพ้งขอบเอวกูปียีนนะครับ ก็รับประกันงานตัดเย็บ ไม่ว่าจะเป็นกระดุมหมุด แล้วก็งานตัดเย็บตลอดอายุการใช้งานพี่ ถ้าชำรุดเสียหายยังไงก็ทักผมกันมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ งาน ลูกโซ่ขอบเอวอย่างที่ผมบอกนะครับ จุดที่ยากเนี่ย พวกตรงเนี้ย ที่เป็น ร้อยเข็มขัดไปที่ตรงขอบเอวเนี่ย นะครับ ก็ไม่มีโดนเลยนะครับ งานลูกโซ่ขอบเอวลูกโซ่แซมหลังลูกโซ่ทั้งตัวนะครับ สั่งตัด custom ก็มาหากันได้นะครับ ที่ Home Jeans Thonburi ยินดีให้บริการนะครับ ไม่แพงไม่แพงพี่ เริ่มต้นอย่างที่ผมบอก 890 บาท แจ็คเก็ตยีนก็ 18 Oz 1,190 นะครับ มาหากันได้ ตัวนี้กูปียีน 26 Oz ได้สีเทาส่งแหละนะครับ มาทางหน้าร้านจะได้ชัวร์ๆด้วยนะครับ ใส่ไปหล่อๆ ผมยินทมรีนะครับยินดีให้บริการ สวัสดีครับ